นะครับ จะมานำเสนองานวิจัยนะครับ การบริหารงานของผู้บริหารมืออาชีพ มืออาชีพขนาดไหนวิจัยเรื่องนี้มีเจ็ดบทครับผม เคยทำไหมฮะ
เลยครับ
สุดยอดมากเลยครับผมในสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศนะครับ
เหลือห้าบท ห้าบทครับ
พหุกรณีศึกษาจังหวัดนครราชสีมานะครับ วัตถุประสงค์เพื่อเอาวัตถุประสงค์มีสามข้อนะครับหนึ่งคือศึกษาคุณลักษณะของผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ ในสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศสองศึกษากระบวนการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพ ในสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ และสามศึกษาแนวทางการบริหารสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศครับ กรอบแนวคิดนะครับ จะมีคุณลักษณะของผู้บริหารมืออาชีพนะครับมองข้ามอันนี้ไปนะฮะ กระบวนการบริหารงานของผู้บริหารมืออาชีพ แนวทางการบริหารงานสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศสู่ผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพนะครับ ซึ่งวิธีการดำเนินงานเนี่ยจะใช้วิธีวิทยาการวิจัยเชิงคุณภาพ แนวการศึกษาเชิงปรากฏการณ์วิทยา โดยมีขั้นตอนการทำวิจัยสองระยะ ระยะที่หนึ่งก็คือศึกษาการบริหารงานของผู้บริหารมืออาชีพนะครับ จากเอกสารจากการวิจัยจากแนวคิดทฤษฎีนะครับ แล้วก็สองลงพื้นที่สัมภาษณ์และสังเกตการบริหารงานของผู้บริหารมืออาชีพนะครับ ซึ่ง กลุ่มเป้าหมายจะมีทั้งหมดสามกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาของโรงเรียนในระบบ ก็คือของสพฐ สองคือผู้บริหารการศึกษานอกระบบนะครับ และสามการศึกษาพิเศษครับ ผลการวิจัยก็คือคุณลักษณะของผู้บริหารสถานศึกษามืออาชีพเนี่ยออกมาทั้งหมดหกข้อ ก็คือมีด้านบุคลิกภาพ ด้านความรู้ ด้านวิสัยทัศน์ ด้านความสามารถในการบริหาร ด้านคุณธรรมจริยธรรม แล้วก็ด้านการปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นครับ ส่วนของกระบวนการบริหารงานเนี่ยมีสี่ขั้นตอน ก็คือหนึ่งการวางแผน สองการปฏิบัติตามแผน สามการตรวจสอบการปฏิบัติตามแผน และสี่การปรับปรุงแก้ไขแล้วไปปฏิบัติใหม่ นะครับ แนวทางการบริหารสถานศึกษานะครับ ก็คือหนึ่งสถานศึกษาในระบบเนี่ยใช้การวิจัยเชิงปฏิบัติการตามกระบวนการ พี เอ โอ อาร์ นะครับ แล้วก็ใช้ กระบวนการสถานศึกษาเป็นฐานนะครับ แล้วก็ การบริหารเชิงระบบนะครับ สองก็จะเป็นของสถานศึกษานอกระบบนะครับ ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงผสานกับการบริหารเชิงสถานการณ์ตามวงจร พี ดี ซี เอ และสามการศึกษาพิเศษนะครับ ใช้สถานศึกษาเป็นฐานผสานกับการบริหารเชิงระบบ แล้วก็ดำเนินงานตามระบบ พี ดี ซี เอ ซึ่งจะรวมกับอของในระบบแล้วก็นอกระบบเข้าด้วยกันครับผม
เก่งมาก เท่มากกลับบ้านได้เลย